ก็เข้าสู่วันที่สามของพวกเราแล้วนะคะสำหรับการบริหารพลังงานหัวใจของเรา วันนี้คุณแอนเปลี่ยนมุมหน่อยนะ เพราะว่าหัวข้อที่เราจะเรียนวันนี้คือการ ฝึกสมาธิ นะหลายๆคนชอบมานั่งสมาธิกับคุณแอนนะเพราะว่าเราได้ใช้เวลากับตัวเองจริงๆ ซึ่งวันนี้เนี่ยก็อยากให้ทุกคนได้เรียนแล้วก็อาจจะจดช่วงแรกนะทีนี้พอเราเรียนปุ๊บเราก็มาหาพื้นที่ส่วนตัวของเรา ทุกคนวันนี้เนี่ยต้องมีพื้นที่ส่วนตัวของตัวเองนะตัวคุณแอนเองเนี่ยจะปลีกวิเวกบ่อยๆในการมาบริหาร พลังงานภายใน เพราะหลายๆครั้งเวลาที่คุณแอนได้สังเกตหลายๆคนเนี่ยพลังงานภายในจะค่อนข้างหน่วงหน่วงหน่อยดวงตานะบางทีเราไม่สดใส เพราะเราใช้สมองเราเนี่ยคิดเยอะบางครั้งเรื่องบางเรื่องเนี่ยที่มันยังไม่จำเป็นต้องคิดเราก็ใช้พลังตรงนี้ไปค่อนข้างเยอะ ทีนี้พอเราใช้พลังตรงนี้ไปค่อนข้างเยอะกับเรื่องที่มันยังแก้ไม่ได้เนี่ย เราจะไม่สามารถมีพลังเสริมเข้าไปที่หัวใจ ไปแก้ได้เลย นักเรียนของคุณหลายๆคนเริ่มส่งเมสเสจมา แล้วก็บอกว่าจะต้องเริ่มตัดสินใจแบบนี้แบบนี้ตัวคุณแอนเองนะไม่สามารถที่จะ guideline ในการตัดสินใจของทุกคนเพราะคุณแอนเชื่อว่าทุกคนจะต้อง รับผิดชอบในการตัดสินใจของตัวเองแต่สิ่งหนึ่งที่คุณแอนสามารถ guideline ได้คือการให้ทุกคนฝึกนิ่งก่อน สังเกตไหมเวลาที่เราจะตัดสินใจอะไรบางอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องความรักพวกเราจะตัดสินใจด้วย survivor หรือเอาตัวรอดไปก่อนให้มันเสร็จเสร็จไปก่อนหรือตัดสินใจด้วยอารมณ์มากเกินไปอารมณ์โกรธอารมณ์น้อยใจ อารมณ์ไม่ชอบอารมณ์อยากจะปัดปัดทิ้งไปแต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยการตัดสินใจนั้นมันจะไม่ตรงกับใจเราร้อยเปอร์เซ็นต์หรือเราทำไปแล้วเรารู้สึกกลับมาเสียใจภายหลังซึ่งตรงนี้คุณแอนไม่อยากให้ทุกคนได้กลับมาเสียใจภายหลังเห็นไหม ทำยังไงล่ะแน่นอนสิ่งนี้คุณแอนรู้เลยแน่นอน เราต้องฝึกให้ใจเรามันมีสมาธิเหมือนตอนนี้เรากำลังตัดสินใจอะไรบางอย่างใจเรามันไม่นิ่งเพราะฉะนั้นการฝึกทำให้ใจนิ่ง ด้วยการนั่งนิ่งๆอยู่กับตัวเองนั่งนิ่งๆปล่อยให้ตะกอนความคิดมันวางลง นั่งนิ่งๆเมื่อความคิดเข้ามากระตุ้นเราให้เราพยายามเป็นผู้สังเกต แล้วให้ความคิดนั้นมันเหมือนน้ำที่กำลังขุ่นๆอยู่ เหมือนใจที่กำลังขุ่นๆอยู่ให้วางลงไป พอมันขุ่นอยู่ก็ให้วางลงไป เห็นไหมคะ เราจะรู้สึกกันได้ว่าโอเคตอนนี้เรากำลังหายใจ ตอนนี้เรากำลังอยู่กับตัวเอง ตอนนี้เรากำลังทำให้ความรู้สึกเรามันนิ่ง แล้วนั่นแหละ เราค่อยๆตั้งคำถามกับตัวเอง ว่าสิ่งนี้เราจะจัดการมันอย่างไร ความรักนี้เราจะจัดการมันอย่างไร การเงินที่เราเจอตอนนี้เราจะจัดการอย่างไร งานที่เราเจอตอนนี้เราจะจัดการอย่างไร นั่นคือการตัดสินใจที่ออกมาจากใจที่มันนิ่งนั่นเอง เพราะฉะนั้นวันนี้อยากให้ทุกคนเตรียมตัวนะคะ ใครที่เพิ่งเข้ามาเรียนนะ คุณแนนก็จะพาทุกคนฝึกสมาธิใจนิ่งกันประมาณ ห้า นาทีนะ ไม่ยาว เพื่อที่จะให้ทุกคนได้มีเซนส์ของการฝึกนะ แล้วก็ใครที่กลับเข้ามา คุณแนนก็จะทำเป็น sequence ให้นะ กลับเข้ามาฝึกใหม่นะ เราก็ไม่จำเป็นต้องฟัง intro ก็เข้าสู่สมาธิเลย เดี๋ยวคุณแนนจะแปะตัว sequence ให้ในด้านล่างของคลิปนี้ เดี๋ยวใครพร้อมแล้ว เราไปฝึกสมาธิเพิ่มพลังงานหัวใจ ฝึกให้ใจเรานิ่ง ห้า นาทีกับครูแนนกันค่ะ ให้พวกเราหาพื้นที่สบายนะ แล้วก็เริ่มค่อยๆหลับตาลงช้าๆ ตามเสียงครูแนน แล้วก็เสียงเพลงมา ห้า นาทีนี้อยากให้ทุกคนได้จัดร่างกายนะ ร่างกายเรารู้สึกตึงนะ ให้เราทำให้ร่างกายรู้สึกสบายที่สุด ขยับหัวไหล่ ให้ร่างกายเรารู้สึกเหมือนเราไปทะเลแล้วเรารู้สึก <sighs> นะ ได้หยุดพัก ลมหายใจของเรา ให้เรารู้สึกเหมือนเราได้อยู่ในพื้นที่ที่เราชอบ เหมือนเราไปธรรมชาติ แล้วเรารู้สึกสูดออกซิเจนเข้าไปเต็มปอด ร่างกายและลมหายใจ ผสานเป็นหนึ่งเดียวกัน เข้าสู่โหมด สบาย รีแลกซ์ ผ่อนร่างกาย ผ่อนความคิด ที่เต็มไปด้วยคำถาม ให้เราผ่อนลงมา ให้ตอนนี้เราได้อยู่กับตัวเอง ได้อยู่กับเสียง ที่ทำให้เราได้เชื่อมต่อกับพลังงานหัวใจอย่างเต็มที่ หายใจ แต่สายลมหายใจของเราตอนนี้ จะเริ่มนิ่งมากขึ้น ไม่ต้องพยายาม ให้ธรรมชาติพาเราเข้าสู่ความนิ่ง อย่างธรรมชาติ เมื่อร่างกายเข้าสู่สภาวะ ผ่อนคลายและนิ่งมากขึ้น ให้เราเริ่มรู้สึกถึงลมหายใจเข้าไปไหลผ่านหัวใจของเรา ให้หัวใจของเราค่อยๆ เต้นช้าลง ให้หัวใจของเราอยู่ในโหมดปลอดภัย เมื่อร่างกาย เมื่อลมหายใจ เมื่อการเคลื่อนไหวของตัวเรา เมื่อหัวใจของเราเริ่มประสานเป็นหนึ่งเดียวกัน เป็นจังหวะที่นิ่งขึ้น ช้าลง และช้าลง ตอนนี้การรู้ตัวของเราเริ่มเพิ่มมากขึ้น ขั้นตอนต่อไปเมื่อร่างกาย ลมหายใจ และอัตราการเต้นของหัวใจของเราช้าลง ให้เราเริ่มฝึกเป็นผู้สังเกต สังเกตคำถามที่เข้ามาในใจเรา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ เรื่องของการเงิน เรื่องของการงาน ให้เราลองถามตัวเองหนึ่งคำถาม ว่าจากนี้ไป จากในสภาวะที่ฉันนิ่งตอนนี้ ในสภาวะที่ฉันอยู่ในโหมดปลอดภัยและก็ผ่อนคลายตอนนี้ หัวใจของฉันกำลังบอกแนวทางอย่างไร เพื่อจะใช้ผ่านคำถามที่เรามีในใจของเราได้ อย่างละมุนละม่อม เป็นผลดีกับเราและเป็นผลดีกับทุกฝ่าย ให้เราใช้ความเมตตาในการตอบคำถามนั้น ใช้ความ kind ความอ่อนโยนในการตอบคำถามให้กับตัวเอง คำตอบจะออกมา อาจจะเป็นในรูปแบบของความรู้สึก หรือจะเป็นในรูปแบบของเสียง ที่เป็นเสียงเบาๆ หรือเป็นภาพที่เป็นภาพเบาๆให้กับเรา ให้เราเพียงแค่สังเกต ยังไม่ต้องวิเคราะห์ สังเกต คำตอบที่ค่อยๆเผยออกมาให้เรา มันอาจจะเป็นสเต็ปแรก อาจจะไม่ใช่ทางออกทั้งหมด แต่นี่คือสิ่งที่ความชาญฉลาดของหัวใจ และความชาญฉลาดของร่างกายนี้กำลังเปิดเผย สิ่งที่เราอยากรู้ และแนวทางขั้นตอนเล็กๆ ให้เราเดินไปต่อไป คุณอาใช้พวกเราอยู่กับตัวเองสัก สิบวินาทีนะคะ ให้เรา reflect หรือสะท้อนคำตอบหรือความรู้สึกนั้น อย่างละมุนละม่อม อย่างเข้าใจ อย่างปล่อยวาง แล้วให้เราค่อยๆออกจากสมาธิกับครูแนน หายใจเข้าลึกๆ หายใจยาว เพื่อยอมรับในสิ่งต่างๆที่ร่างกายสื่อสารมาหาเรา แล้วออกจากสมาธิมาเจอกับครูแนนกัน นี่คือสิ่งที่ครูแนนจะใช้เทรนนักเรียนเสมอ ไม่ว่าพวกเราจะอยู่ในสถานการณ์ไหน เวลาที่พวกเราอยากแก้ไขปัญหาเนี่ย เราจะแก้ไขปัญหาด้วยความคิดที่ขุ่น ด้วยอารมณ์ที่ขุ่น แล้วก็ด้วยใจที่ขุ่น นะ อย่างที่คุณแนนยกตัวอย่างไป มันเหมือนน้ำอ่ะ ที่วนอยู่ในนั้นอ่ะ แต่วันนี้ที่เราทำคือให้ความขุ่นนั้น เหมือนน้ำนั้นเนี่ย ละอองต่างๆ มันค่อยๆตกผลึกลงไปก้นแก้ว แล้วแก้วเรามันจะใส แล้วเราจะเห็น แล้วพอเราเห็นปุ๊บ สิ่งหนึ่งที่พวกเราต้องใช้ละ คือความกล้าในการทำบางสิ่งบางอย่างเล็กๆน้อยๆ อย่างเช่น วันนี้เรารู้แล้วว่าเราอยากหารายได้เพิ่ม นะมันมีไอเดียอะไร ขึ้นมา ให้เราเอาไอเดียนั้นเนี่ยไปวางแผน และไปลงมือทำ เราไม่มีทางรู้เลยว่ามันจะ work ไม่ work เราต้องลงมือทำ หรือเรื่องของความสัมพันธ์ เรารู้แล้วว่าเราต้องพูดกับคู่ของเราแบบนี้ ด้วยอารมณ์ที่นิ่งแบบนี้ ด้วยความเข้าใจ ด้วยความที่ไม่พยายามบังคับนะ เพราะว่าใจเขาใจเราอะไม่มีใครอยากโดนบังคับ ความสัมพันธ์หลายครั้งที่มันแตกสลาย เพราะเราอยากให้คู่ของเราไม่ว่าจะเป็นเพื่อนหรือจะเป็นคู่รักเนี่ย ได้ดั่งใจเรา แต่ความสัมพันธ์ที่สุขภาพที่ดีหรือ healthy เนี่ย มันจะเกิดขึ้นจากการที่เราเข้าใจ เข้าใจที่มาที่ไป เข้าใจความรู้สึกของอีกฝ่าย แล้วใช้ความเข้าใจนั้นในการพูดคุย มันจะคนละเรื่องกันเลย เห็นไหมคะ เวลาที่เขารู้สึกว่าเราเข้าใจเขาเนี่ย เขาจะเปิดใจให้เรามากขึ้น และผลลัพธ์ที่เหลือ ปล่อยให้เป็นตามธรรมชาติ ไม่ฝืน ไม่ยื้อ อยู่กับตัวเอง ยืนด้วยขาของตัวเองให้ได้ มีความสุขด้วยตัวเองให้ได้ แล้วทุกอย่างมันจะค่อยๆเข้าที่เข้าทางเอง หรืออย่างเรื่องเงิน วันนี้เราอยู่นิ่งๆแล้ว เราเริ่มเห็นตัวเอง เฮ้ย เราใช้เงินแบบไม่พอดีกับตัวเองอย่างไร เราใช้ได้มากกว่าหา เราใช้เงินผิดที่ผิดทางอย่างไร เห็นไหม เรานิ่งแล้วเราจะเริ่มเห็นความจริง นะ คุณแนนรับประกันว่าเวลาเรานิ่ง สิ่งหนึ่งที่เราจะเห็นคือความจริง แล้วเราจะสามารถแก้ไขปัญหาจากความจริงได้ ไม่ได้แก้ไขปัญหาด้วยภาพลวงตาที่เราสร้างให้กับตัวเอง หรือเราหลอกตัวเอง นั่นคือคีย์ที่วันนี้เรามาเรียนกันนะคะ หวังว่าวันนี้ทุกคนจะมีวันที่สดชื่นนะ มีวันที่นิ่ง แล้วก็มองสิ่งต่างๆด้วยความนิ่งความสงบใจมากขึ้น แล้วทุกอย่างจะโอเค วันนี้คุณแอนส่งความรักให้นะ ให้ทุกคนดูแลหัวใจตัวเองดีๆ ฝึกใจให้นิ่งคือสิ่งที่สำคัญมาก วันนี้คุณแอนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ